ตอนนี้นะคะ เรากำลังจะ ไป
อุดมสุข
ลงที่อุดมสุข
ตอนนี้เราอยู่พระโขนงพระโขนง
ตอนนี้อยู่สถานีพระโขนงจ้ะ ต่อไปสถานีอ่อนนุชนะคะ
อ่อนนุชแล้วเมื่อไหร่คุณจะอ่อนใจอะ
เอ๊ะจะถึงอุดมสุขแล้วอีกสามสถานี เมื่อกี้ใส่ลุงบอกว่าอ่อนนุชแล้วเมื่อไหร่จะอ่อนใจ ตอนนี้เราจะไปปิกนิก บางจาก
มาจาก
แต่เธออย่าจากเราไปนะ
君の虜になってしまえばきっと。
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ถึงแล้วนะคะ เรากำลังจะลงสถานี อุดมสุข ตอนนี้เราถึงสถานีอุดมสุขแล้วนะคะ นะคะ
เป็นการนั่งรถไฟฟ้าที่ เสียวหูมาก
อ๋อนึกว่าเดี๋ยว เอ้า คุณไม่ได้ไม่ได้ ต่อไปเราจะไปขึ้นรถสองแถวนะ เพื่อไป ที่สวนหลวง
ครับผม
ตอนนี้เรากำลังรอเพื่อนเข้าห้องน้ำนะคะ เราต้องมารอดูนะว่าแบบ ออกมาแล้ว มันจะแวะที่ไหนอีก
แวะเกะ
จริงค่ะ เขาห้ามสูบบุหรี่นะคะ แต่เราแบดเกิร์ลอะเข้าใจปะ
เราแบดจัดเราไม่ต้องอ่านป้าย
เออ แต่อ่านไปแล้วนะ
ใครออกใคร
คือคนเรามันต้องมีความว่องไวใช่ไหม มันเข้าห้องน้ำมันไม่ได้บอกว่าจะเข้านาน
อ๋อ
เออ
แต่มันก็ไม่ได้บอกว่าจะออกไว คือเข้าไปห้องเดียวกันอ่ะ
ทั้งทั้งหมดเลยเออ
อ๋อ ทั้งทั้งหกคนอ่ะเออ
อ๋อที่งงอยู่เพราะว่านับนับมึง
ห้าคนหรือเปล่า
ห้าคนด้วย
ห้าแล้ว
ใช่ ไอใหม่ยังไม่มาอ้ามาแล้วนะคะหนึ่งคน
เออนี่นะคะทุกคนไม่ใส่ใจเพื่อน
นี่นะคะ เพราะว่าเข้านาน อ๋อดูการ์ตูนอยู่ในห้องน้ำค่ะ
ใครค้นของดิฉัน มีอยู่คนเดียวอ่ะจะใครมึงไง
คุณเองค่ะ คุณเอาของไปแล้วคุณหยิบเองหรือเปล่าฮะ
กูปิดแล้ว
พูดจาหยาบคายใส่คนดูเหรอ
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
แต่รู้
เห็นหมดแล้วรออะไรมา
ทิชชู่ไว้ซับเหงื่อ อ่ะอ่ะ ไปหาใส่ดูดีกว่าค่ะ
ตามในห้องน้ำ
ทิชชู่เอาไว้ซับเหงื่อ
แต่คุณอะไม่ไหว ไม่ไหวนะ
ทิชชู่เอาไว้ซับเหงื่อ
ใช่ไง
แต่ถ้าคุณไม่อยากเบื่อ
ใช่มาหาเราที่ห้องฉัน
สวัสดีค่ะทุกคนเรามาถึงคนแรกนะคะ เราก็เจอเพื่อนๆนะคะที่นี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
นี่นะคะ นี่นะคะ
เอา
เอาแล้ว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะ
หนาวมากเลยตอนนี้หิมะตกนะคะ
หิมะตกที่ประเทศ
ตอนนี้ติดลบสิบองศา
โอเคค่ะ
สิบองศา
คือน้ำแข็งมันหยดใส่ตัวเราใช่ป่ะแล้วก็ไหล
คือน้ำแข็งเราปั้นได้อ่ะทุกคน
ไป
ไม่เราต้อง signature ตรงนี้
อ๋อ
เออ
เราทำอย่างนี้
มันต้อง
โอเคครับ
ตลอด
เป็นอย่างนี้มุมกล้องเดิม กับคนเดิมเดิม
โอเคครับถ้าเห็นก็คือโชคดี
โชคดีมีชัย
โชคชัยมี
มี
โอเคไม่เอา
ไม่ได้
อย่ามากไม่ได้เลย
ไม่ได้ไม่ได้ ตอนนี้ที่เราเห็นอยู่ตอนนี้คือฟาร์มวัวนะคะ
โอเคมีวัว
ของ ของบ้านแก้ม
เฮ้ยโอเค
ซื้อไปนานแล้วไม่ไม่บอกใครแล้วเนี่ย
คือวัวคนอื่นน่ะเขาเอามาทำเป็นเนื้อ
คือเรา เออ
แต่บ้านแก้มทำเป็นแยม
เอ้ย
เลิศปะ
เลิศนะ
สุดยอดว่ะ
เออ แล้วน้ำนมอ่ะคนอื่นเขาเอามาทำเป็นนมวัวใช่ปะ นมบ้านแก้มเอามาทำขนมปัง
ถึงบึ้งถึงบึ้ง
เราไม่ได้กินน้ำแข็ง
พอแล้วเราจะไม่ได้เคี้ยวกันเอ
เราจะขาดอากาศหายใจตาย
เอส เอ็มอาร์ โอ๊ยแล้วทำไมกูต้องทำอย่างงี้วะ
ไม่เอาค่ะ
ถ้ามันไม่มีไม้
เราเลือกเองค่ะ
ไม้อะไรไม้กางเขนไหน
มาเอ้ย
อันนี้เหมือนแบบอยู่ต่างเอ่อต่างประเทศเลยนะคะ
เออว่ะ เออ
ไม่เราอยู่ต่างประเทศใครบอกว่าเราอยู่ในไหน
อ๋อใช่ เหมือนอยู่ต่างประเทศคือว่าเหมือนอยู่ที่ไทย
อ๋อ
เราไม่ใช่คนไทย
เออเราเราเป็นคนอะไร
ข้างหลังสามคนนี่มีนัดมาทีหลังหรือเปล่า
แถวนี้ไหม แถวนี้ไหมอะ
ยังอยู่อีกเหรอ มุกเสียบเกี่ยว
เขาอยากไปบึงที่
อะไรนะ
ข้างหลังเราสามคนที่นัดมาที่หลังบอกข้างหลังนู้นอ่ะหลังนู้นหลังเราอ่ะ
ใช่ใช่เพราะว่า
อืม
ใส่ชุดเหมือนกัน
ฮะอะไรนะมึงแปลดิ
ฮะ
แปลดิมันพูดอะไรวะ
บอกว่าข้างหลังเราเข้ามาอะไรอะไร
อ๋อ
เออ
เออน่าสนใจอยู่เหมือนกันนะที่เพื่อนพูดมา
เออ
โอ้ยสวนโรมานีไปถ่ายรูปกับป้ายก่อนนะคะอย่างแรก
อ่ะอย่างแรกเราต้องถ่ายรูปกับป้าย คือเอาตรงๆไหมเราติดนิสัยจากอเมริกา
จริง
ตรงนี้นะคะเป็น
เราเดินไว
จริง
ตรงเนี้ยก็เป็นพื้นที่ของแบดเกิลที่แบบแบบสถานที่แบบว่าปลูกบ้านกับคนละหลังเว้ย
จริง จริง
น้อยไปค่ะ คนละหลัง <laughs> จริงๆแล้วเนี่ย ที่เนี่ย มีตัวเงินตัวทองนะคะแต่ว่า
เต็มเลยเนี่ยเต็มกล้องไปหมดเลย
แต่ว่ามันหายไปหมดเลย เราเริ่มคนแรกนะคะ เรามาปิกนิกนะคะวันนี้ เอาสีอะไรมาคะ
สีม่วง
แล้วเอาอะไรมาคะ
สปาเกตตี้สีม่วงค่ะ
นี่ไงม่วงเนี่ยม่วงดูแล้วก็ม่วง คุณแก้ม เอาอะไรมา
เฮ้ยม่วงหมดแล้วเหรอ
หมดเลย
บ้าจริง เอาสีน้ำเงินมาค่ะ
ไหนคะ น้ำเงิน น้ำเงินจริงๆค่ะ
ขนม
ขนม ว้าว
หมดแล้ว
หมดแล้ว
สีแดง
อุ้ม สีแดงค่ะ เฮ้ยเขาต้องให้เขาพูด
มึง
สีอะไร
มึงเนยละลาย ดีๆไม่ต้องอุ่น
เฮ้ย เยี่ยมว่ะ เยี่ยมว่ะ เอาเรื่องว่ะ
ใส่ลูกสีอะไรคะ แดง มาก ขาวก็เอาข้าวมาเลยค่ะ แต่ว่าสีเขียวนะ
เออใช่
แล้วมึงจะเสียวเพื่อนข้าวสีอะไรคะ
สีชมพู
ไหน ชมพู
มีแค่นี้สีชมพู
เออ น้องเดียได้สีดำ
เห็นไหม
นี่น้องน้ำอ่ะ
สีเขียว สีเขียวเหนียวซับ
เหนียว
เหนียวมากก่อนเลยอย่าง
มือเลย สีอะไร เฮ้ย สีฟ้าว่ะ เฮ้ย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  ยังไม่หมดเหรอ ยังอีกเหรอ ยังอีกเหรอ
นี่ค่ะ
นี่นะคะ แต่ว่าสีส้มอ่ะมันอยู่ในนี้
ว้าว ตอนนี้เรากำลังสั่งแก๊ปนะคะ เพราะว่าเราลืมโชยุแล้วก็น้ำแข็งค่ะ คือเราสั่งน้ำแข็งไปสิบแปดอัน แล้วก็แก๊ปโทรมาบอกว่า คือพี่กดผิดหรือเปล่าครับ คือสั่งน้ำแข็งอย่างเดียวเลยเหรอ วันนี้มีมุกอะไรมาคะ
คืออะไรอ่ะ
เดี๋ยว
มุกที่ว่าแพง ก็ยัง
ก็ยัง
สวัสดีค่ะ
ไปเนี่ย
ห้า
แล้วเหรอโอ้ไม่รู้
แล้วกูอยู่เนี่ย
ไปมิ้นไปมิ้นเดียเดีย
หนึ่ง
ไอ้เหี้ย
แล้วเหรอ แล้วเหรอ
จุกน้ำไม่ไหวแล้วอ่ะ
น้ำแบบอ้อม
มีสิบตาอ้อมกินแล้วเก้าสิบห้า
สาม
นิ้วไม่ออก
สิบแล้ว
ไหวปะ กระตุกเลยนิ้วนาง
โอ้ยกินแล้วลืม
อ้าวอุ้มกินเลย
สอง มีคนจูบกับกูด้วยเหรอ จีนจีน
น้ำหมดน้ำหมด
โอ้โห
อยากกิน ไม่แต่ว่า
เอา
อะไรเนี่ย
ยังไม่ได้ออก
ไม่ใส่ใจเพื่อนไอ้หมอนไม่ใส่ใจเพื่อน
อัน ว่าจะคุยกับพี่ไหม
หมูกูทิ้งขยะอยู่
สอง เออเงียบ
อืม สาม กูไอ้ไอ้กูออกเหรอ
ไม่รู้กูคิดว่าคนน่าจะออกสามเยอะ เพราะกูก็จะออก คนแพ้นะคะต้องตีลังกาสามตลบค่ะ
สามรอบ ไม่อย่าตีจริงเอาแค่ขาแบบ
เอาเอาแค่เอาแค่ขาแบบแก้ม้วนๆก็พอแล้วแค่ขาขาแบบเออ
กิ้งตัวอะไรกิ้งตัวเสื้อดำ
หนึ่ง
แดดอ่ะ
สอ
เฮ้ยไม่เป็นนะ
ง โอ้
ไม่เป็นนะ
ก็ตีเป็นดิ
อันนี้เรียกไม่เป็นเหรอ
สาม
ทำไมกูยิ่งจะยิ่งมัววะ